โอเคนะ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ คือวันนี้นะครับผมจะพามาดู ไม่ใช่ ผมจะมาให้แฟนเพจนะครับ ผมมีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครไปโพสต์ ผมจะแบบถ่ายว่า Free Fire ก็ฮาเหมือนกัน อะไรสักอย่างนี่แหละครับ แล้วผมก็จะไปโพสต์ไว้นะครับ ให้ทุกคนนะครับโพสต์วิดีโอมานะครับ วิดีโออะไรก็ได้นะครับ คือมันต้องเกี่ยวกับเกม Free Fire หรือว่าอื่นก็ได้นะครับ แต่ก็ให้โพสต์มาก็ได้ครับ ผมก็จะทำคลิป ถ้าเกิดใครอยากลงคลิปก็เดี๋ยวผมจะ อุ๊ย เสียงดัง โอเคนะ ถ้าเกิดใครอยากไปก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โพสต์ ทิ้งลิงก์ Facebook แฟนเพจให้นะครับ ทิ้งลิงก์เพจ ผมก็คือเจ้าของแฟนเพจนั่นแหละครับ แค่วันนี้ผมก็จะมาแค่ให้แฟนเพจนั้นนะครับ ผมได้เข้ามาอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็ ถ้าเกิดเป็นแฟนติดตามผมแท้ๆนะครับ หรือว่าจริงๆนะ ก็จะเข้ามาในแฟนเพจผมนะ เพราะว่าผมจะให้เข้าเลยนะครับ สามารถโพสต์ได้ด้วยนะครับ คือผมไม่จำกัดที่คนเข้านะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจะลากันไปก็กดไลค์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หมด แล้วก็กดไลค์หน่อยนะ โอเค ถ้าเกิดได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์มานะครับ